พี่จะเป็นคนแบบแก้มมันห้อยมันคล้อยหน้าไม่ไม่รี
แล้วตอนนี้ผลลัพธ์เป็นไงฮะ
ขึ้นไปเลย <laughs> วีมากถ่ายรูปออกมาส่งไปให้เพื่อนๆดูหรือว่าเพื่อนๆก็ทักวีมากปลื้มพอใจดึงดึงหน้าช่วงล่างแล้วก็ตาสองชั้น เพื่อนที่นอนด้วยกันพอดีมากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็เคยเป็นพยาบาลเคยอยู่ห้องผ่าตัด เพื่อนบอกว่าฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เธอฉันไม่เคยเห็นเลยที่ว่าทำแล้วไม่มีการบวมไม่มีการช้ำอย่างวันนี้ก็เดินเที่ยวเดินช็อปเดินกิน กันทั้งวัน เราไปไปโบ ท็อกหรือไปร้อยไหมช่วยแค่กล้ามเนื้อด้านในเท่านั้นแต่ว่าหนังของเราเนี่ยพอมันห้าสิบกว่าแล้วเอ่อมันก็จะหย่อนหย่อนลงมา คุณหมออธิบายว่าต้อง Face Lock จะช่วยได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำ ตอนแรกก็เดินเข้ามาพี่ก็ถามว่า พอดีพี่มีงานใช่ไหม พอดีมีงานที่จะไปต้องเดินแบบวันนั้นวันที่สิบวันที่สิบสี่เดินเข้ามาแล้วก็จะถามว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องไปเดินเดินแบบ ให้กับสินค้าโอท็อปเป็นผ้าทอของ ของสงขลาจะหายทันไหมคุณหมอหรือว่าน้องๆก็บอกว่า ได้ทัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็คือแบบไม่เขียวไม่ไม่อะไรเลยแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาทำตาต่อ ไม่มีรอยเลยค่ะ
งง
งงมาก เพื่อนที่นอนด้วยกันพอดีมากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็เคยเป็นพยาบาลเคยอยู่ห้องผ่าตัด เพื่อนบอกว่าฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เธอฉันไม่เคยเห็นเลยที่ว่า ทำแล้วไม่มีการบวมไม่มีการช้ำอย่างวันนี้ก็เดินเที่ยวเดินช็อปเดินกิน กันทั้งวัน ก็ขอการันตีนะคะว่า คลินิกที่นี่อ่ะแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องฟกเรื่องช้ำหรือว่าเรื่องจะผิดหวังรับรองว่าประทับใจแน่นอน ยังจะไปเชียร์เพื่อนๆให้มาทำต่อ งงมากเลยนะ
งงไหมพี่
งงมากเลยนะ
มันงงยังไงมันเป็น
ก็เพื่อนเขาเคยไปทำมาเหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าต้องนอนพักเป็นเดือนอะ
แล้วของเราอะ
พี่ยังไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้พี่ก็ เดินช็อปเดินกินแบบพี่ไม่ได้พักเลยอะ
พี่ไปไหนมาบ้าง
วันนี้เหรอ ไอคอนสยาม
ไปไอคอนเลยเหรอ แล้วไปเดินได้เหรอพี่
ก็ไปเดินอยู่ตั้งแต่เที่ยงอะออกมา ออกมาตั้งแต่เที่ยงก็เดิน เดินช็อปเดินกินเดิน ปกติเลยไม่มีใครทักว่าไปทำอะไรหรืออะไรยังไง
แล้วมันกินข้าวได้เหรอ คือคนข้างนอกมองก็เหมือนเราปกติ
ใช่
แล้วแล้วพี่ไม่กินแล้วพี่กินข้าวได้ปะ มันมันตึงปะ
ปกติเลยนะ
เคี้ยวข้าว
ปกติเลย
เคี้ยวข้าวแบบ
เคี้ยวได้
กัดกัดฟันให้ดูหน่อย กัดได้นะพี่
กัดได้ กัดแรงได้ด้วย